สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบสาม เดือนมกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มื้อนี้เวลาหกโมงกว่าครับ ครูมวลชน มาอยู่ที่สนาม ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมือง จังหวัดเลยเท่านะครับ ก็จะนำรายงาน ราคา งัวราคาควายให้พี่น้องได้รับทราบนะครับตอนนี้เข้าโซนของของควายกันครับว่าราคาควายเป็นจังไดนะครับหลังจากนั้นจะเข้าไปโซนของงัวนะครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศของสนาม หนองแก่ของเฮานะครับ ตัวนี้ของโซนของงัวอากาศกา อุ่นขึ้นแล้วครับกับว่าหนาวปานใดนะครับสัปดาห์ก่อนกันหนาวนะครับ เอามื้อนี้ก็สินำเรียนราคาควายให้พี่น้องรับทราบกันครับ เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเลยครับ ไอ้สวัสดีครับ ได้มาจากโตลามื้อ
ใน หลายคมอยู่ครับ
นี่นี่นี่บ่
เมียนครับ
แม่ลูกว่าหลาน
แม่ลูกครับ
แม่ลูกแม่ลูกนี่เปิดเท่าไหร่ล่ะ
สามสิบสามครับ
สามสิบสามสามหมื่นสามนะครับพี่น้องเบิ่งเด้อ
นี่แม่น
ครับผมเดี๋ยวครับทาก่อนคุณได้เดี๋ยวผมเช็คคู่นี้ก่อนแม่นี่ก่อน แม่ลูก สามสิบสามนั่นครับลูกน้อย <laughs> คู่นั่นแหละลูก
อันนี้สามสิบสองครับ
สามสิบสองกับนี่แต่ลูกมันน่ะ
เอาตัวนี้ตา
เมียนครับ
เออ กันกับพูดอีกกันหนึ่งวะ
อันนั้นอันนั้นน้องเพิ่น
เออเขาเพิ่นเนาะอันนี้ได้มาสองโคมเนี่ยลูก อันนี้สามสิบสาม อันนี้สามสิบสอง
สามสิบสอง
อืมเอาเอาพี่น้องเบิ่งเด้อเราไปเลี้ยงไปขุนลูกลูกลูกทับโตติลานี่
แม่นครับ
อืมนี่สี อันนี้แยกว่าหลานตัวน้อยๆ
ตัวน้อยๆบ่ได้แยกครับ
บ่ได้แยกห้าแยกแยกเท่าไหร่
แยกก็สิหมื่นหนึ่งนะครับ
เฮ้
ตัวน้อยครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งกันกันนะ ตั้มกันนั่นไหนบ่
ตามกว่านั้นก็เข้าเก็ตแล้วหลาน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกคนนี้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกนะเดี๋ยวจังไฟกันนี่ให้ผม
ครับผมลงลงรถเขานะ
เฮ็ดคลิปไปก่อน
อันนี้หลานผมดอกผมบอกกับหลานผมดอก
นี่ครับผม เอาละฝากเบอร์โทรนะ
เบอร์ เอาเบอร์โทรผมขออนุญาต เอาศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สองแปดสาม
สองแปดสาม
ห้าศูนย์เจ็ดเก้า
ห้าศูนย์เจ็ดเก้าจากไสคุณน้อง
ครับ จากจตุครับ
จากจตุบ้านอ้นหรือบ้านไหน
บ้านอ้นครับ
เอาเอามันหมานั่นลูกเด้อ
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะกลับมาเด้อ
ครับ
เอาพ่อไปต่อกันสวัสดีครับลุง ได้มาจากโค้มครับมื้อนี้
นี่แหละนะครับมูนี่แหละ
อืมนี่บ่
สี่หมื่นสองแม่ลูก
สี่หมื่นสองแม่ลูกเนาะ
ลูกเมีย ลูกแรก
<laughs> เอาลูกแรกสี่หมื่นสองครับ สี่หมื่นสองพันบาทให้พี่น้องเบิ้งนี่แม่ลูกคู่นี้นะครับ ให้พี่น้องได้ชม ราคาควายในมือนี้
อืมกล้วยของเราได้ลูกตัวเดียว
สี่หมื่นสอง
กล้วยลูกแรก
ต่อรองได้เนาะพ่อลุง
ได้ครับ
เออ สี่หมื่นสองต่อรองได้พี่น้องเบิ้งเอาครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาวเบิ้งหน้าเบิ้งตาเป็นตาไปเลี้ยงบ่เอาฝากเบอร์โทรพ่อลุง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดเก้าเจ็ด
สามเจ็ดเก้าเจ็ด
แปดห้าแปด
แปดห้าแปดพ่อลุงหยังครับ
พลุงคล้อง
พ่อลุงพ้องจากไสพ่อลุง
จตุ
จัดตูเอามันหมาเด้อพ่อลุงเด้อ
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ เอาให้พี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
บ่ผิดดอก
สวัสดีครับได้มาจากโตแล้วมื้อเนี่ย
หลายอยู่ครับ
หลายอยู่ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เศร้าหาหาร้อยครับ
เศร้าหาหาร้อยต่อรองหน่อยเนาะ
ครับผม
เอาเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อน อย่าติงในลูกมันสิบ่งามในเขากล้อง <laughs> เศร้าหาหาร้อยครับต่อรองได้ เอาให้พี่น้องเบิ่งครับ ควายเถิก เศร้าหาหาร้อย เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกแปดเก้าศูนย์
หกแปดเก้าศูนย์ห้อยหยังครับ
ห้อยยอดครับ
ห้อยยอดจากไสลูก
อาสมานครับ
อาจสามารถเอามันมาตลาดเด้อ
ครับผม
ห้อยยอดปากแปร
ห้อยยอด <laughs> เอาสวัสดีครับคุณน้อง
ครับสวัสดีครับ
เอาได้มาคู่นึงนี่ติมื้อนี่
คู่นึงครับ
เป็นตัวแม่หรือตัวเถิกเบิดดิ
ตัวแม่ครับตัวแม่ครับ
ตัวแม่หมด อืมตัวแม่หมดพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
คู่นี้ห้าสิบครับ
คู่นี้ห้าสิบ ตกตัวละสอง สองหมื่นห้าพี่น้องเบิ่ง สองหมื่นห้าพันบาท ตัวละสองหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ งัวงัวสาวบ่ล่ะ งัวงัวไอ้กล้วยสาวแม่นบ่ เออกล้วยกล้วยสาวนะครับ บ่ทันได้ บ่ทันพร้อมเซิงดอกไปเลี้ยง
อันนี้ก็ใกล้แล้วใกล้เชิงแล้ว
เออ ใกล้เซิงแล้วนะตัวนั้นเนาะเออ
อันนี้มันเป็น ไว้ทำแม่พันธุ์ได้
ไว้ทำ ตัวนี้ไว้ทำแม่พันธุ์ได้ครับสูงไงยาว
สูง
อืม
ร้อยสามสิบ
ขายแยกไหมครับนี่ ขายแยกถ้าตัวนี้แยกเท่าไหร่นี่
นี้ตัวนี้แยกสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดตัวนั้น
ตัวนั้นสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามเอาเอาแยกนะครับตัวนี้สองหมื่นเจ็ดตัวนี้แม่พันธุ์อยู่นี่เบื้องหน้าเบื้องตา ตัว นี่แยกกับสองหมื่นเจ็ดตัวนั้นสองหมื่นสาม นี่ครับสองหมื่นสามต่อรองได้เนาะล่ะ
ได้
เออได้ได้เอา เอาฝากเบอร์โทรนะครับคุณน้อง
ครับศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
เก้าเก้าสามหก
เก้าเก้าสามหกห้อยยังห้อยยังล่ะ
ห้อยขวัญครับ
ห้อยขวัญจากไหนลูก
จากเกษตรวิสัยครับผม
จากเกษตรวิสัยเอามันมานะลูกเนอะเอาเอาขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับครับ
พี่น้องชมบรรยากาศเข้า โซนของควายครับตอนนี้ สวัสดีครับไอ้ อันนี้ไหนมาจากโตครับมึง
เออ
ไหนมาจากโตมึง
โอ้ยผมก็ลูกน้องเพื่อนนั่นลูกน้องเท่านั้น
เออกันลูก เออลูกดวงว่าไปหยังดอก
เออ
<laughs> ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
บ่หลายดอก
เปิดเท่าไหร่
เออ นี่นี่มาถ่ายเอาตัวแม่นางนี่นะตัวสวยๆนี่นี่
อืมอืม ใส่ตัวไหนสวยๆ
ถ่ายเอาตัวสวยๆใหญ่เท่าไรต้องขายตัวนี้
ใส่ใส่
ถ้าได้มองชื่อ
วัดวัด
สามพันบ่ได้บ่
วัดดีพอลุง
บ่
อันนี้อันนี้เปิดเท่าไหร่พอลุงอยากได้เท่าไหร่นี่
เศร้าเก่า
เศร้าเก่า
เจ้าสามบ่ได้บ่
บ่ขาด
อืมอืมอืมเอาเศร้าเก่านะครับตัวนี้
เออเท่าไรบ่งขาย
ตัวแม่ ตัวแม่เนาะพอลุงเนี่ย
ตัวเมีย
ตัวแม่
เออตัวแม่เออ
รูปหล่ออยู่บ่คนเท่าไรบ่งขาย
ตัวได้มองชื่อ
สามพันห้าเด้
เออเออ
บ่
เอา
เท่าไร
นี่กำลังตัวได้ห้อยตัวได้ห้อยเดี๋ยว
เจ็ดสิบห้านี่
บ่มันบ่แม่นเว้าคำใหม่ตัวนี้
เอามันบ่นิ่งมันบ่นิ่งเอาเมากันเอานะครับเด้อ พี่น้องมาหา ซื้อขาย มาแลกเปลี่ยนซื้อขายหมู่มาซื้อก็มาซื้อครับ สวัสดีครับคุณดอก แล้วไม่ยังโตครับมึง
นี่มาสามตัวครับ
นี่ติดตัวหนึ่ง
ครับผม
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
ราคาเปิดสามสิบสองครับ
สามจุดสอง
ครับผม
สามจุดสอง
ตัวแม่ครับ
พร้อมเสื่องไปหล่ะให้กันไหนให้เคยเสื่องมาแล้ว
ย่างครับ
ยัง ได้ลูกจักโตไป
ย่างครับ
โอ้งวดไอ้กล้วยสาวตัวนี้
ครับแม่มันครับ
คุณแม่มันเนาะ
เนี่ยครับ
เปิดสามจุดสามต่อรองได้แล้วล่ะ ต่อรองได้ครับอันนี้ก็แม่นมัน
แม่ครับ
อืม ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตอนนี้ ว่า ว่า
ตาตัวนี้เปิดเท่าไหร่พอ ตัวนี้จะได้เท่าไหร่นี่ สามหมื่นพัน พี่น้อง พร้อมเสื่องไปพอนี่พร้อมเสื่องเป็น โอ้วัดทองนี่ติแม่มันพอ อืม เอาเบิ่งแม่แม่มันเนี่ยพอได้เท่าไหร่ สามหมื่นสามพี่น้องเบิ่งนะ เบิ่งก่อนเด้อ เอามานำกัน พอลุงกับลูกชายบ่ละ เอาฝากเบอร์โทรเลยลูก
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
สองเจ็ดสองหนึ่งครับ
สองเจ็ดสองหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
ครับผม
จากไสล่ะ
จากพ้นท่องครับ
จากโคตรซ่องเอามันมานะลูกเด้อเอาเอาพอย่างต่อกัน
ครับผมขอบคุณครับ
คุณลุงสวัสดีครับ ควบนี่เปิดเท่าไหร่พอลุง
ห้าสิบ
ฮะ
ห้าสิบ
ห้าสิบแม่กับลูกเนาะเอาให้เบิ่งแม่ก่อนครับ เปิดห้า ห้าหมื่นนะครับ นี่ครับลูกลูกเพิ่น ลูกลูกเถิกหรือลูกแม่นี่ ลูกแม่ โทษครับโทษ ลูกแม่นี่นะครับเปิดหาหาสิบหาหมื่นครับ พี่น้องใครสนใจ มามาเบิ่งได้ครับมาได้ที่ตลาดหนองแกเฮาก็ได้นะครับ นี่พี่น้องที่ คันเพิ่นบ่ทันได้ขายก่อนกับ ก็จะโทรตามเบอร์นี้ครับพอลุงเบอร์
เบื่อบ่มีบ่มี
บ่มีมาจากบ้านไหนครับ
อยู่นี่นะใกล้ๆนี่ละ
เออเอออยู่ดีใกล้ๆสนามเฮาเนี่ยเนาะเอามาใกล้ๆสนามนี่ก็ได้ดอก เอาขอบคุณหลายนะพ่อลุงนะ เบิ่งบริบทไปเลยครับ สวัสดีครับไอ้ ได้มาสองตัวนี่ครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ว่าจะได้เจ็ดกลัวๆแน่นี่ละ
เจ็ดเจ็ดหมื่นกว่านี่
เจ็ดสิบสองครับ
ทั้งสองตัวคือตัวเดียว
สองโต
สองตัวเจ็ดสิบสอง ถึงตัวละสามหมื่นกว่า ครับพี่น้องเมืองครับ นี่ครับสองตัวนี่ เปิดเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเท่าไหร่ก่อนพ่อลุง
เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสอง เอาพี่น้องเมืองนะครับ กล้วยแม่ทั้งสองตัวเอาพี่น้องสนใจนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองต่อรองหน่อยนะครับ ต่อรองหน่อยเนาะ
กะทิได้แน่อยู่
ครับได้แน่เอาเอาฝากเบอร์โทรได้บ่ลุง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
ศูนย์ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์ศูนย์สี่เก้ามาจากไสบ่ลุง
มาจากปทุมรัฐครับ
ฮะ
บ้านดูใหญ่ปทุมรัฐ
เออบ้านดูใหญ่ปทุมรัฐบ้านหมานนะครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ให้เบิ่ง บรรยากาศ ที่โซนของกล้วยนะครับ ราคาพี่น้องเบิ้งนะครับราคาแต่ละตัวนะครับทั้งหน่อยทั้งไงสวัสดีครับไอ้ ในมาสองตัวเลยบ่ครับ เอา ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
กูแล้วครับไปเป็นครู
ฮะขายเป็นครูครูนี่เท่าไหร่นี่
เก้าหมื่นสอง
เก้าหมื่นสอง เอาพี่น้องเบิ้งนะครับสองตัวเก้าหมื่นสอง ถือตัวละ สี่สิบกว่าปล่อย เก้าหมื่นสอง เบิ้งครับ เบิ้งถ่ายเบิ้งแข้งเบิ้งขา เก้าหมื่นสองนี่นะครับอีกตัวหนึ่ง ถือตัวละสี่หมื่นกว่าบาท นะให้พี่น้องเบิ้ง เอาทางนี้ก็ได้นำเมียเจ้าของเราบ่เนี่ยไป มันพูดเราควักว่ะเอานี่เพื่อสนใจกันมาได้ครับเนี่ยเก้าหมื่นสองต่อรองหน่อยนะครับ
แม่นครับแม่น
อืมเอาฝากเบอร์โทรได้
โอ้ยคือบ่มีเนาะบ่ตัวบ่
บ่มีจากไสครับนี่
จากอยู่นี่ละละเอียดนี่ละ
เออเอาเอามันหมานะครับได้ขอบคุณขอบคุณอะไร ได้ก็แม่นบ่เป็นแม่กับลูกบ่เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาตัวใหญ่ก่อนตัวใหญ่นี่เปิดเท่าไหร่ไอ้
ตัวนี้เปิดสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ลูกเดียวลูกแรกลูกสองค่าท้อง
ลูกแรก ท้องแล้วบ่ครับนี่
ท้องแล้ว
โอ้ เสื่องไหนเสื่องกัน
โอ้ยเสริมกับไหนเขาก็ว่าจับก็เดี๋ยวขอใบเขากัน
โอ้ บ่เป็นบ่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 เป็นเสื่องโตวันเถาะโอ้นี่พอพันนั่นเถอะนี่
สมน้ำบ้านเลยพันหนึ่งเนี่ยนะ
ครับผม
โตที่ สมไหนเขาก็จับมา
สีหนังก็ครับนี่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด พี่น้องเบิ่ง สามารถต่อรองได้นะครับ
ได้
เออได้เบาจากันรับส่งทั่วประเทศไทยพุ่นละกันค่ารถถือกัน กันค่ารถถือกันเด้อ เอาตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
นี่เปิดสองหก
เปิดสองหกสองหกบักเทิก
เซิงเป็นแล้ว
บักเทิก บักเทิกว่ามันหน่อยบักเทิกง่ายเติบหรอครับ เอาพี่น้องเบิ้งครับ น้ำเลียดพี่น้องเบิ้ง ราคาควายแต่ละตัวนะครับเอาพี่น้องสนใจกันมาตลาดหนองแกครับฝากเบอร์โทรได้
โอ้ยเบอร์โทร เอ๊เบอร์โทรด้วยเอ๊
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
หนึ่งสามศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งสามศูนย์
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด จากไสครับ
ยโสครับ
อยากจะโซ เอาขอบคุณขอบคุณแล้วนะครับมันหมานเด้อ ยางโต๊ะหรอครับ เอาไปกินน่องมาเพิ่นว่าเออยางหาเดือกเบิ่งเอา
เนี่ยลูกสองข้าทอง
โอ้มาคือเป็นพ่วงแต่วัดดีไอ้
อยากที่เจ็ด
เพิ่นเมียเมื่อกี้ครับ
แม่มันได้กินอันนี้ของเจ้าตินี่ อันนี้
หันมาได้เปล่า
นะครับ
สี่มันสี่บ่ได้
บ่ครับ
เท่าไหร่มันค่อย
เอาพันหา
เอาห้าหันนะห้าหันไป
เอาหาสิบเอ็ดห้าร้อย
กำลังต่อรองกันอยู่ครับ
สี่มันห้าเหรอ
กำลังต่อรองกันเอาตามสบายนะครับเด้อ
ได้บ่
เอาให้เบิ้งให้เบิ้งครับบาดนี่เพิ่นเพิ่นนั่นน่ะคุณน้อง เปิดเท่าไหร่ก่อนนี่
หาสิบสองครับ
คู่เนี่ย คู่นี่เปิดหาได้สองนะครับเบิ้งกันเด้อ เปิดหาที่สองหรอ หาหมื่นสองเหรอครับพวกหาที่สองหรอ เป็นตัวละเศร้ากว่า
เต็มเนี่ยเนาะ
เอาพี่น้องเบิ้ง
เดี๋ยวผู้ใหญ่เอาบาทเนาะเอาตัวเดียวกันเลยครับ
ห้าหมื่นสองครับ ทึกทั้งสองตัว เอาพี่น้องชมบรรยากาศไปเลยครับ สวัสดีครับไอ้
ครับ
เฮ้ยแม่ลูกวะครับนี่
ครับแม่ลูก
อยากได้เท่าไหร่ครับนี่
อยากไปหาสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่
หมื่นสี่ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ ท้องว่างอยู่ตอนนี้
ท้องมีเหรอครับมีแล้ว
เออเดี๋ยวจักเดือนแล้ว
มันเป็นมันเป็นกล้วยปล่อยครับบอกว่าถึง
โอ้เอาเอาเอาพี่น้องมึง
กล้วยปล่อยลงทง
ห้าสิบเท่าไหร่ก่อน
หาที่ครับ
ห้าสี่ต่อรองเลยได้เนาะ
ได้ครับได้
เอานี่เบิ้งแม่มันนะครับเดี๋ยวสิเบิ้งลูก นี่คือแม่มัน นี่เบิ้งลูกครับนี่ลูกภูครับ รอซ้ำสรพงษ์แล้วว่า <laughs> โอ้รอซ้ำสรพงษ์ <laughs> เอาให้พี่น้องเบิ้งครับ เอาให้ฝากเบอร์โทรได้เอา
ครับศูนย์แปดแปดสามศูนย์เก้าหกสองแปดสองครับ
จากไสครับ
จากจตุครับ
อ่าจะตัวมันหมาตลาดเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ครับ
นี่ครับบรรยากาศโซนของควายเฮา ตลาดนัดชมพู่บุตรหรือตลาดน้ำแก่อำเภอเมืองแก่งหวัดเลยเท่าครับ สวัสดีครับ ได้มาจากตัวหลายตัวเนาะ
อ่าเดี๋ยวอยู่นี่เราเดี๋ยวอยู่สามตัวนี่ละ
เหลืออยู่สามตัวนี่ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
โอ้ตัวนี้ผมว่าเดี๋ยวสอง หมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพัน
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้พี่น้องเบิ้งครับเบิ้งแข็งเบิ้งขาซะก่อน สองหมื่นสามพัน ตัวนี้นะครับเปิดเท่าไหร่นี่
ตัวนี้มันเป็นแม่ลูกครับมันลูกมันน้อยๆนั่น
แม่ โอ้นี่แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
แม่ลูกเปิดสี่สิบสามเหมือนกันนี่
เปิดสี่สิบสามอ้าวพี่น้องเบิ้งแม่ก็ได้ นี่คือลูก ลูกเธอก็ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่เอา มันหลีอยู่แถวนี้นี่จ้องไม่เห็น <laughs> ครับพี่น้องเบิ้งต่อรองได้เนาะครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองต่อรองได้ครับพี่น้องกันนี่คือเป็นเปิดเปิด แล้วใครพูดที่มาซื้อกันต่อรองกันเอาเองนะครับ เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
แปดสามห้าห้า
แปดสามห้าห้าจากไสครับผม
จากพ้นท่องครับ
จากโพนทองเอามันมาได้เด้อสาธุ เบิ่งบรรยากาศครับกำลังเสียวกล้วยไป มาลูกมา บรรยากาศเป็นเลยครับ เอาสบายดีลูก เอามาสองตัวเดียวลูกหลานมัน แม่นเบิดติพ่วงนั่น <laughs> ตัวนี้ตัวนี้เปิดเท่าไรลูกนี่
อันนี้สองหมื่นสองพันครับ
สองหมื่นสองพันตัวนี้เด้
สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่ ไอ้งัวไอ้กล้วยแม่ให้กล้วยเถิกล่ะ
ตัวผู้กับตัวแม่ครับเอ้ยตัวแม่
นั่นตัวแม่ตัวนี้ตัวผู้พี่น้องเบิ้งครับ สองหมื่นกว่าบาทครับสองหมื่นสอง กับสองหมื่นสาม อันนี้ก็แม่นติลูกนี่ มูนี่เปิดประมาณเท่าไหร่พอกันบ่ สองหมื่นสอง สามตัวสี่ตัวเนี่ย โอ้ โอ้พี่น้องมาเอาไปเบิ้งนะครับไปเลี้ยงไปขุน นะอันนี้ต่อรองหน่อยนะลูก
ได้
เอาฝากเบอร์โทรให้ลูกละ
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
ห้าสามสามเจ็ด
ห้าสามสามเจ็ดจากไสลูก
บ้านไปลืม
บ้านไม้ลืมชวัดเชียงขวัญบ่ล่ะเอามันหมานะลูกเด้อเอาไปไปพ่อยางต่อกัน นี่ครับ เบิ้งบรรยากาศ ยามมือสับ โซนของควาย สำหรับเสาร์นี้ โซนของควายสนาม ชมพู่วุฒิหรือสนามน้องแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยเท่านะครับกับฝากพี่ฝากน้องไปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี